เสียบ่ มาแนะนำในการปั่นโรตารี่นะครับ การปั่นโรตารี่ของเราเฮาสิใส่ข้างขวาวน รอบ ให้ที่เฮาจะปั่นก่อนนะครับ หนึ่งรอบ อ้อมไปเลยครับนี่ นี่ครับอ้อมไป วนไป หนึ่งรอบ เพื่อ เวลาบาทเฮาเก็บบาทสุดท้ายนะครับเวลา มันจังสิเบิดนะครับกับตอนเฮาปั่นเฮาสิปั่น ในออกนอกครับ มันจะเลี้ยว ไปเรื่อยๆเลี้ยวไปเรื่อยๆ มองนี้มันสิบ่เบิดนะครับเฮาเลย ต้อง ปั่นอ้อมไปก่อน รอไป ครับรอบไปประมาณนี้ครับนี่เมื่อครบรอบแล้วเขาจะเลื่อนเข้ากลางเลยครับอันนี้ เลื่อนเข้ากลางเลย นี่ครับ ระหว่างกึ่งกลางของ ให้นี่นะครับ นี่ครับเบิ่งเพิ่นจะเลือก ระหว่างห้องนะครับมองหันมันเป็นหลุมเห็นบ่นี่เพิ่นจะเลือกแล่นระหว่าง เหยียบห้อย มองล้อ สูงครับให้ล้อมันสูง มองได้มันลุบเขาสิเอาโรตารี่กวดเอาครับให้มัน ให้ดินมันถมครับ ครับนี่คือจังมองนี้นี่ นี่มองนี้มันจะลุบนี่ เขาจะแล่นนี่แล่นนี่ เอาล้อเขาเหยียบโรตารี่กวดมาครับ ในการเฮาสิไป ปั่นเฮาต้อง แนมเบิ่งคลองเราครับว่าเฮาสิไปในลักษณะใดนะครับ บ่แม่นว่าเฮาสิไปตามคลองมัน มาเลยก็บ่แม่นครับ นี่ครับถ้ารถมัน มันเอียงไปทางพู้นเนาะนี่เห็นบ่นี่ เวลาเฮาปั่นไปมันเอียง ถ้าเฮา นี่เพิ่นเอาล้อล้อหลังลงลงห้องปั่นเลยนะครับนี่รอบนี้เพราะว่า ดินทางนี้มันสูงถ้าเฮาเอาล้อออกมาหลาย รถมันจะเอียงมาแนวนี้มันก็สิเป็นโนนครับ นี่ครับในการปั่นเฮาก็ต้องเบิ่งเอาครับ นี่ครับ มันเป็นห้อยน้ำอัน ลูกปืนอัน จอหมุนมันนะครับเห็นป่ะครับ นั่นแหละครับก็เลยเฮ็ดปีกนกออกมาเพื่อ ให้มันยาวออกมา มันจะได้ ลูดลอยได้ครับซอยได้อยู่นิดหน่อย แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงหางของเรานะครับ นี่ครับ เกียร์สองให้ครับ ครับเบิ่งเอาครับ ในการที่ผมสลับอัน สปริง คาท้ายครับนะสปริงท้ายฝามันน่ะ สปริง ฝาโรตารี่ เพื่อว่าให้มันแข็งขึ้นเวลา พอ ดินที่มันโอโนะขึ้นนะครับฝาท้ายมันจั่งสิกวาดได้ กวาดให้เรียบไปได้ครับถ้าเราเฮ็ดให้มันอ่อนมันก็สิบ่กวาดครับมันก็สิเงิ้งขึ้นเลย มันก็จะบ่เรียบปานใดครับ ให้ เอฟ ซี ทุกคน หรือใครที่สนใจก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับลองเบิ่งซะก่อน จั่งว่ากันว่ามันดีบ่ เพราะฝามัน มันแข็งครับ มันก็กวาดดีครับ แล้วก็มันช่วยบ่ให้ ใบโรตารี่มันลงลึกครับเพราะว่ามันค้ำ นี่แหละครับมันก็จะนวลประมาณนี้ครับเพราะมันเป็นดินทรายเนาะผมก็เข้าใจอยู่ หม้องใดมันปั่นบ่ได้เราก็ปั่นเกียร์หนึ่งลงครับรถมันแล่นบ่ได้ และ ข้อดีของปั่นเกียร์สองก็คือบ่หนักรถครับ เบาและมันทำให้โรตารี่มันลอยครับเพราะมันหมุนไม่ทัน มันบ่ขุดลงครับ เราก็เลี่ยงหางซอยแหน่เบิ่งจักหน่อยครับ ครับ เห็นบ่ครับนะบางเทื่อเพิ่นก็เอาล้อเหยียบ เทิงห่องเลยครับ เทิงคูมันนี่หม้องนี้เลย นี่ แล้วแต่ลักษณะ หม้องเราสิแล่นมาครับ ครับ นวลๆเรียบๆแนวนี้เลยครับสวยงามครับ ลองปรับใช้กันได้ครับ ไป นี่ครับเห็นบ่ล้อหน้าเพิ่นเหยียบมาเลยเด้อ ครับรถ เบิ่ง ฝาเลยครับนี่ แก้วครับแก้ว รถตัวนี้นี่เป็นอิหยังที่สร้างบ่ยากครับ ถ้าฝานนะโอ้ย บ่จักคัดถอกคัดท้าย เอาหน้าลง ยกขึ้นอยู่หั้นครับมันตั้งยากครับดินเจอดินเขียวดินอ่อนดินแน่นดินเหนียว ปั๊มหลายตั้งหลายแบบหลายสไตล์ครับ อันนี้คือตั้งแบบเดียวปั่นได้เบิดไร่ครับแนวนี้ เดี๋ยวคลิปนี้สิลงคู่กันครับ การตั้งผานนะครับ สิลงคู่กัน แต่คลิปนี้สิลงทีหลังครับ ถอยไปเก็บครับ มันสอยครับมันสอย นวลๆเนียนๆ ครับ บางทีมันหลุบครับเป็นห้อยหน่อยหนึ่ง บางเทื่อในกล้องมันอาจจะขึ้นเหมือนว่ามันเป็นห้อยนะครับ มองอันรอยล้อมันเหยียบนะครับมันจะเป็นดำๆแต่ว่าในนี้มันบ่เป็นห้อยในในระดับสายตาผมแต่ว่าในกล้องผมบ่รู้เด้อ เอาให้เบิ่งเลยจักสิให้เบิ่งแนวใด <laughs> ครับประมาณนี้นะครับ ครับเพิ่นก็ถอยไปเก็บหม้องหั้นนะครับเพราะว่า ทางนั้นมันกว้างครับทางหลังเรานี่มันแคบ ถอยไปเก็บครับ เพราะว่า นี่ครับเป็นหยังคือต้องแล่นรอบก่อนเพราะว่านี่นะครับเราปั่นมาเรา บ่คือไถนาครับ มันปั่นมันบ่หยุดนะครับมันแล่นไปมันก็หมุนไปเรื่อยๆ มันเลี้ยวเป็นโค้งเนาะ จั่งซี้ครับเห็นบ่เด้อ นั่นมันเลี้ยวเป็นโค้งหม้องนี้มันก็สิบ่อยากถึงบัดนี้ มันก็สิเหมือนเราบ่ได้ปั่นนะครับนี่ เราก็เลยจำเป็นต้องแล่นวนขวาก่อนนะครับรอบแรกเรา มันเก็บหัวงานไว้ครับ ประมาณนั้น มันจะบ่ได้เก็บหลายครับถ้าเรา วนขวาไว้ แล้วก็เป็นอีก ข้อสำคัญหนึ่งในการวนขวามันจะเป็นการปั่น อ่า ข้างคันแท สองรอบครับมันจะเฮ็ดให้ขี้ดินมาถม นี่หลายครับ ถมร่องหลายครับ ข้าวก็สิบ่ล้มครับว่านะ เอ้าสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไผมักก็กดไลก์กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเดี๋ยว เทื่อหน้าผมสิมาสอนตั้งผานหรืออิหยัง อีกก็จั่งท่าชมเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ